Biltwell Bonanza หมวกกันน็อกเปิดหน้าที่ใครๆก็เลือกนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาหมวกกันน็อกเปิดหน้าที่น้ำหนักเบาใส่สบาย พกพาสะดวกนะครับ สามารถดูเป็นรุ่นนี้ได้เลยนะครับผมตัวของหมวกเนี่ยผลิตจากตัวของ เอ บี เอส ฉีดขึ้นรูปนะครับ แข็งแรงแล้วก็น้ำหนักเบาด้วยนะ โฟมด้านในเป็นแบบ อี พี เอส ดูดซับแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ที่สำคัญนะครับ เป็นสายรัดคางแบบ Double ดี ดี Ring นะครับผมผ่านการรับรองมาตรฐานตัวของ DOT และก็มีมอกด้วยนะครับ สามารถติดชิลหรือว่าติดแก๊ปรวมถึงแว่นกันลมได้หมดนะครับ แล้วแต่พี่ๆชื่นชอบนะครับ มีหลายสีให้พี่ๆเลือกนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจสั่งซื้อนะครับ สามารถกดดูรายละเอียดทิ้งด้านล่างตอนนี้ได้เลยนะครับ
Finger. Thought we were tight, but you're just a singer. Now you're out of my life, can't hear me singing. Dance it out, forget the pain. Feeling the groove, ain't going insane. Strutting my stuff, new love to gain. On to the next, no heart to reclaim. Heart to reclaim. Heartaches and heartbeats, I'm moving on.